ไปดูเรื่องราวดีๆบ้างพี่ก้อง เมื่อเช้าพี่อ่านเรื่องนี้พี่จะร้องไห้ อืมพี่เกริ่นก่อนเลย เอาทิชชู่ขึ้นมาได้เลยอืม นี่มาจากเพจสันติวิธีพอพาน เขาเขียนเรื่องตู้รถไฟหกตู้ ตู้รถไฟหกตู้นี่มาอย่างไรจำได้ไหมยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบสองเริ่มลดตอนเย็นเว้ย
อืม
เก็บกวาดกันแล้วเว้ยนึกว่าน้ำท่วมหาดใหญ่ปกติยี่สิบสามฝนมาแบบเมฆมา ดาว เลนบอมปุ้ม
เล่นบอมอ่าอ่า
ยี่สิบสามตอนค่ำยี่สิบสี่น้ำท่วมและท่วมวิกฤตมาเลยตลอดเลย รอยต่อของคืนยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พฤศจิกายนค่ะ กระแสน้ำเชี่ยวกรากมากอย่างที่เราเห็นน้ำลงมาจากคอหง
อืม
ลงมาจาก
สะเดา
ดอกสะเดาน้ำทะเลหนุนอีกฝนตกหนักอีกน้ำกระแสน้ำมันเชี่ยวมากเชี่ยวขนาดไหนขนาดพัดตู้รถไฟหกตู้ที่จอดสถานีหาดใหญ่ไหล ไปตามรางไหลไปหนึ่งกิโล
อืม
ตู้นี่หนักนะแล้วไหลอ่ะไหล
โอ้โหนี่แสดงว่าน้ำมันแรงมากเลย
ไหลอ่ะไหลถอยหลังอ่ะไปหนึ่งกิโลเมตร
อ่า
หกตู้นะจ๊ะไหลไปหนึ่งกิโลเมตรแล้วหยุดตรงระหว่างชุมชนสถานีสองและชุมชนป้อมหกซึ่งมันตรงอยู่กับหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่ คนในชุมชนนี้เนี่ยเป็นชุมชน บ้านชั้นเดียว น้ำมาพรึบเดียวบ้านหมดเลยทุกคนหนีไปอยู่บนหลังคาบ้าน น้ำมันก็ท่วมไล่จนมิดหลังคาบ้านคนนั่งไม่ได้ต้องยืน และไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเลยมืดเต๋อเต๋อฝนตกลงมาไม่หยุดไม่หย่อนแต่ในความมืดเนี่ยคนได้ยินเสียงเสียงเหล็กอะกระทบมันไหลอะเสียงรางอะไหลกรืดตึก
อืม อ่า
มันชนกันไงมันกึก
อ่า
ชุมชนสองแห่งนี้อยู่ในระหว่างชุมชนสองแห่งนี้คือสถานีสองกับป้อมหก คือตู้หกตู้นั่นน่ะถูกน้ำอะพัดไหลลงไปแล้วไปอยู่ตรงชุมชนตึก ชุมชนซึ่งตอนนี้ยืนแล้วนะน้ำท่วมชั้นหนึ่งแล้วท่วมหลังคาแล้วกำลังท่วมมาที่ครึ่งเอวตัวเองแล้ว
อืม
ทั้งหมดเลยเนี่ยนะในตู้รถไฟมีพนักงานอยู่ในนั้นเจ็ดคนตอนนั้นกำลังตกใจที่ว่ารถไฟถอยหลังได้
อืม
แล้วไหลไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่หนึ่งกิโล
พนักงานอยู่ในตู้อยู่แล้วแล้วถูกน้ำพัดมา
เจ็ดคน
โอ้โห
แล้วไหลไปหนึ่งกิโลเมตรแล้วมันหยุดเพราะว่ามันชนกันอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันติดกันตรงนั้นแล้วมันหนักแล้วมันก็เป็นเพิ่มมันหนักน้ำมันก็ไหลไปมันก็มันก็พัดไปมันก็หยุดอยู่ตรงนั้น
อ่า
ไปหยุดตรงชาวบ้านพอดีชาวบ้านอยู่บนหลังคาเขาก็เลยช่วยเจ็ดคนนี้ไปช่วยกันอพยพให้มาอยู่ในตู้รถไฟ
โอ้
ร้อยกว่าคนนี่จ้ะ
โอ้โห
ไปอยู่บนหลังคารถไฟซึ่งสูงกว่า
อ่าอ่า
สูงกว่าหลังคา
หลงคาบ้านอ่า
แล้วก็สูงเกินน้ำท่วมแล้วแล้วพอน้ำมันไปรูปเช้ายี่สิบสี่เช้ายี่สิบห้า
อืม อืม
ก็อยู่บนหลังคากัน
อืม
กินนอนอยู่บนหลังคากันแล้วข้างล่างเนี่ยคือน้ำ
อืม
ถัดจากเราเนี่ยคือน้ำแล้วพอน้ำค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลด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 จนกระทั่งจนกระทั่ง จนกระทั่งเนี่ยคือเขาบอกว่าน้ำเนี่ยลดค่อยๆลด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 จนกระทั่งพวกเขากลับเข้าไปในบ้านซึ่งอยู่หลังรถไฟเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้างซ้ายข้างซ้ายเนี่ยไปฟื้นฟูบ้านได้แต่หลายคนบอกว่ายังไม่กล้าเข้าบ้านฉันเลยขออยู่ในตู้รถไฟ
อืม อ่า
<laughs> ขอนั่งกินนอนอยู่
ก็มั่นคงแข็งแรงดีนะตู้รถไฟเนี่ย
เออใช่ อยู่ในตู้รถไฟ
โอ้นี่เดชะบุญนะใช้คำนี้เลยนะอ่า
ก็บอกว่า พอหลังน้ำลด หลายคนไปดูบ้านที่จมน้ำมิดยืนร้องไห้ ยืนร้องไห้ที่บ้านตัวเองแบบหมดเลยลาภนาศูนย์
อืม
บางบ้านฟื้นได้บางบ้านมองไม่เห็นทางออก จึงขออยู่ในรถไฟได้ไหมจ๊ะ
อืมโอ้โห
อืม ร้องไห้มา
เออเศร้ามาก
แม่งชะตาชีวิตนะเหมือนแบบหลายชีวิตของหม่อมคึกฤทธิ์เลยนะ
คือมันมีหลายมิตินะเออมิติของความโชคดีคือ
เออ
น้ำที่มันพาไอ้โบกี้รถไฟมาเนี่ย
คิดดูว่าเออคิดดูว่าน้ำท่วมชั้นหนึ่งอะฉันขึ้นไปบนหลังคาไอ้ท่วมหลังคาอีกฉันท่วมตัวฉันฉันยืนอยู่
อ่า อ่า คือถ้าไม่มีไอ้โบกี้นี่มาเนี่ย
อีโบกี้มาพอดีปึ้ง ฉันก็เลยข้ามไปโบบนโบกี้อ่ะ
อ่าไปยืน
แล้วอยู่บนหลังคาโบกี้เพราะมันสูงอ่ะสูงกว่าหลังคาบ้านอยู่แล้วเวลารถไฟเคยเห็นสถานบ้านสถานีรถไฟมา
อ่า อืม อ่าอ่า
ใช่ไหมมันจะสูงอยู่แล้ว
คือรางรถไฟมันจะเป็นเนินขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่บนโบกี้นี้อยู่บนหลังคานี้อยู่ตรงนี้ไปตลอด
อืม อืม
ในระยะเวลาห้าวัน
โอ้
หกวัน ก็ก็กินน้ำฝนเหมือนกันอืมพี่เขาไปถามเขาว่าต้องกินอะไร
อืม
น้ำฝน
ถ้าอยู่บนหลังคารถไฟมันมีอะไรกินใช่ไหม
ไม่รู้จะไม่มีใครมาหาด้วยซ้ำไป
เออไม่มีใครมาด้วยใช่
ไม่เจอใครเลยไม่เจออะไรเลย
คือหนึ่งเนี่ยเรื่องเล่าเนี่ยมันหนึ่งทำให้เห็นว่าน้ำมันแรงจริงๆมันมาเร็วมันมาแรง
ใช่ ที่บอกว่าที่บอกว่าขี่เจ็ตสกีแล้วมันไม่ได้เพราะมันไหลไปอย่างนี้ไง
อ่า
นี่คือเรื่องราวคือชีวิตกับชีวิต
อืม
เจ็ดชีวิตกับสองชุมชนและหกโบกี้รถไฟทำเป็นหนังได้เลยเธอ
อืม เออ
คือน้ำมันพัดอ่ะพัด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 ไปไหลไหลไหลไปแล้วมันก็แบบปึ๊กพอมันปึ๊กกันไปพี่ก็ถามว่าทำไมมันไม่ไหลต่อก็ว่าหนึ่งจากว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันมันเป็นเหมือนกับทางโค้งอ่ะมันช่วยเราด้วยอืมสองก็คือว่าเหมือนกับมันพอมันชนกันแล้วมันก็หนักอ่ะอ่าแล้วทุกคนก็อยู่บนไหนอ่ะก็ว่ายน้ำกันมาอะไรกันมาคือช่วยกันมาดึงกันมาแล้วมันไม่ไกลแล้วไงก็เดินไต่ไต่ไต่กันมาแล้วก็
อืม อืม อืม
อยู่บนหลังคาโบกี้แล้วบอกหลังคาโบกี้มันกว้างมากว้างสิพี่พี่ลองดูสิเวลาที่เขาเขาเขาขนแล้วที่นั่งมันหมดแล้วต้องนั่งบนหลังคา
อ่า อ่าอ่านั่งบนหลังคา
พี่เห็นไหมล่ะมันคนเยอะแยะเลย
ดูรถไฟอินเดียเห็นไหมนะรถไฟอินเดียเนี่ยโอ้โหคนนั่งกันเป็น ร้อยเลย
ฉันอ่านแล้วฉันจะร้องไห้มากกับ
เออ
หกโบกี้เจ็ดเจ็ดพนักงานรถไฟกับสองชุมชนน่ะ แล้วรอดชีวิต ติดด้วยกัน
เออ
ห้าหกเจ็ดวันโอ้โห
แล้วตอนนึกถ้าไม่มีโบกี้นี้ลอยมารู้อยู่กันยังไงนะโอ้
ตายหมด ตายหมดอืม เนี่ยแหละแบบโหไม่น่าเชื่อเลยนะคะ